บ้านชายนันท์สวัสดีค่ะลดส่งท้ายปีพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะลดแรงแจกทุกวันช็อปครบแลกซื้อและแลกฟรีค่ะ เมื่อลูกค้าช็อปเหล็กรูปพรรณครบตามเงื่อนไขนะคะ เพียง หมื่น บาท สามารถแลกฟรีนะคะ ใบตัดเหล็ก สิบสี่ นิ้วได้ หนึ่ง ใบค่ะ และเมื่อลูกค้าช็อปครบ สองหมื่น บาทนะคะ สามารถแลกฟรีลวดเชื่อมโกเบ หนึ่งห่อค่ะ และเมื่อลูกค้าช็อปครบ สามหมื่น บาทนะคะ สามารถแลกฟรีนะคะ สว่านไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นเครื่องเจียร์นะคะ และยังมีโปรโมชั่นสินค้าแลกซื้อนะคะ เพียงลูกค้าซื้อสินค้าครบ ห้าพัน บาทนะคะ สามารถแลกซื้อถาดสี่เหลี่ยมได้ในราคา สิบสอง บาทค่ะ และเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าครบ หมื่น บาทนะคะ สามารถแลกซื้อโคมเพดานนะคะ ได้ในราคา สิบสอง บาท มี สองลายให้เลือกนะคะ และเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าครบ สองหมื่น บาทนะคะ สามารถแลกซื้อหม้อหุงข้าวนะคะ หนึ่ง ลิตรได้ในราคา สิบสอง บาทค่ะ และเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าครบ สามหมื่น บาทนะคะ สามารถแลกซื้อเตาแก๊สหรือว่าจะเป็นหม้อสุกี้ชาบูนะคะ ได้ในราคา สิบสอง บาทค่ะ และโปรโมชั่นสุดท้ายนะคะ ลูกค้าซื้อสินค้าครบ หกหมื่น บาทนะคะ สามารถแลกซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นสตีเบลได้ในราคา สิบสอง บาทค่ะ สำหรับโปรโมชั่นของร้านเราจัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้าน หรือว่าจะเป็นเครื่องมือการเกษตร สามารถแวะชมได้ที่ร้านบ้านชายนันท์ บ้านชายนันท์ขอบคุณที่ได้ดูแลลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ
On a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh.